เป็นเล่นมานน
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเรานักเรียนโรงเรียนอนุบาลสบปราบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสอง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงโชติกายะด้วง
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดาทิพาจำเริญ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ วงศ์สุรินทร์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกุณิดา ชินสิงห์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิลหาสุขใจ
บทเพลงคุณธรรมที่พวกเราจะนำมาขับร้องในวันนี้ มีชื่อว่าบทเพลงพลังงานจน แต่งคำร้องโดย โป โปสยานุกูล
ขับร้องโดย ลาบานูและเปาวลี พรพิมล
ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ สายลมจางจางยังล่องลอยจากแดนไกล กระซิบคอยบอกเบาเบาเตือนให้เราลืมตา ชีวิตจนจนอย่างเราอย่างเราจะเอาอะไรหนักหนา เช้าลุกขึ้นมาส่งยิ้มให้โชคชะตาศรัทธายังมีเหลือพอ เย้เย้ ถึงไม่ค่อยมีปัจจัยปัจจัยแต่ใจยังไม่อับจน หลายครั้งทางฉันแต่ฉันรู้ว่าความจนมันมีเพราะ